ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วริมุรุรอให้ชูนะนำเค้กมาเสิร์ฟและชา หลังจากที่เสิร์ฟเสร็จแล้วริมุรุก็ได้พูดขึ้นมาเบาๆว่า ครั้งนี้ที่ฉันเรียกพวกนายมาที่นี่ก็เพื่อว่าจะถ่ายทอดการตัดสินใจเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับจักรวรรดิ อ้ออีกอย่างก่อนหน้านั้นเข้ามาเลยริมุรุได้ตัดสินใจเลือกคนที่จะรับช่วงต่อแล้วไม่จำเป็นต้องให้รีบไปก่อนนั้นมาแนะนำตัว ลาปาที่มาในฐานะผู้ส่งสารกันก่อนและสิ่งที่ลาปาจะพูดออกมาอย่างที่ริมุรุคาดเอาไว้คือบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทั่วไปพวกเขาตั้งใจจะให้กองพลผสม ที่ปิดกั้นทางฝั่งตะวันออกของอาณาจักรคนแคระเพื่อเข้าโจมตีจักรวรรดิ และต้องการให้พวกริมุรุเข้าร่วมกับพวกเขาสิ่งเหล่านี้ได้สอดคล้องกับสิ่งที่ริมุรุได้ยินมาจากกี และริมุรุก็ไม่อยากจะปฏิเสธ อย่างไรก็ตามความตั้งใจของริมุรุไม่ใช่เพื่อเอาชนะโดยกองทัพแต่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างคนชั้นสูง ริมุรุไม่ต้องการให้พลเรือนเสียชีวิตดังนั้นจึงจำเป็นต้องพูดคุยกับยูกิอย่างระมัดระวังอีกครั้งแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างกระทันหันแต่ก็จำเป็นต้องเตรียมสถานที่สำหรับการเจรจาเรื่องนี้ ได้มีการหารือกับยูกิผ่านทางลาพาสด้วยเช่นกันและเวลาได้ถูกกำหนดเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้แล้วพวกริมุรุเองนี่แหละที่จะเป็นตัวอย่างให้ทุกคนมารวมตัวกันริมุรุก็จะปล่อยให้ลาพาสทำแต่เขาก็น่าสงสัยเกินไปและเพิกเฉยต่อเครดิตเป็นสิ่งสำคัญและริมุรุก็ตระหนักอีกครั้งในตอนนั้นลาปาสก็ได้พูดว่าสวัสดีทุกคนฉันลาปาสเป็นรองประธานของกลุ่มตัวตลกสายกลาง และข้าเข้ามาที่นี่ในฐานะทูตของท่านยูกิเจ้านายของพวกเราริมุรุที่เห็นลาพาก็คิดในใจว่าผู้ชายคนนี้ ช่างน่าสงสัยเหลือเกินแล้วทำไมต้องเต้นในเวลาแบบนี้ด้วยฉันไม่เข้าใจเลยอย่างไรก็ตามเนื่องจากผู้ชายคนนี้ถูกส่งมาในฐานะทูต การเย็นชาเกินไปสำหรับเขาจึงไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่ริมุรุคนเดียวที่หงุดหงิดเพราะโซเอเองก็พร้อมที่จะทำท่าทางอันตรายแต่พวกเขาต้องหยุดอยู่ที่นี่โซเอขจัดความขมขื่นพอดีเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่าครับมันมากเกินไปที่จะประมาทโซเอ ลาพาสมักจะนั่งลงอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ยังไม่ประมาทและไม่ได้รีบจบการแนะนำตัว แล้วริมุรุก็พูดว่านี่คือลาปาสผู้ส่งสารของยูกิและลาปาสก็พูดว่าเรียกฉันว่าลาปาสเฉยๆได้ไหมพอนี้เช่นนั้นริมุรุพูดว่าอ๋องั้นเหรอฉันจะทำตัวเหมือนที่บ้านเองริมุรุบอกเองว่าจะยอมรับน้ำใจของคนอื่นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวตนของผู้ส่งสารเขาทำในสิ่งที่เขาต้องการ โยกิได้จัดการสถานที่นัดพบสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วและถึงแม้ว่าเรื่องจะเร่งด่วนแต่ดูเหมือนว่าลาพาสจะส่งพวกริมุรุไปที่นั่นดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาเคลื่อนย้ายสิ่งสำคัญก็คือใครจะไปกับริมุรุในที่สุดก็ถึงจุดนั้น แล้วต่อมาก็ได้มีคนพูดว่า พวกเราส่งคนไปได้ครั้งละไม่เกิน6คนเท่านั้น ตัวริมุรุและลาพาสต้องไปที่นั่นอยู่แล้วและที่เหลืออีก4คนใครจะไปกับริมุรุแล้วริมุรุก็ได้คิดในใจว่าอีก4คนที่เหลือจะเป็นใครจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวกับการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดแต่ตอนนี้ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ไม่สามารถพูดถึงกลุ่มคนที่มารวมตัวกันได้รันก้ายังคงหลับไหลอยู่ในเงาของริมุรุส่วนเกียวโดก็ยังคงตื่นอยู่สมาชิกของกลุ่มเขาวงกตเช่นคุรามะไนเฮดเก้าหางสเกออนและอาดันแมนยังคงเป็นตัวย่อในเขาวงกตโดยไม่มีวี่แววว่าจะลืมตาตื่นขึ้นการฟักตัวของการวิวัฒนาการแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลซึ่งริมุรุก็เข้าใจดังนั้นตอนนี้ผู้ริมุรุต้องยืนยันตัวตนสมาชิกที่สามารถดำเนินการได้แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าเบนิมารุฉันอยากให้นายมากับฉันสภาพร่างกายของนายเป็นอย่างไรบ้างพอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นลาปาก็ได้พูดว่าอะไรคุณไม่สบายเหรอลาพาก็ได้ถามด้วยสายตาที่ไม่กล้าที่จะประมาทแต่ริมุรุก็คิดว่าจะไม่บอกเขาเกี่ยวกับการลืมตาตื่นขึ้นมันจะถูกเปิดเผยไม่ช้าก็เร็วไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งโดยเจตนาแล้วต่อมาเบนิมารุก็ได้พูดว่าไม่มีปัญหาสภาพดีเยี่ยมเบนิมารุก็ได้ยิ้มอย่างไม่เกรงกลัวขอละเลยลาปาโดยสิ้นเชิงทัศนคตินั่นมันเท่ไม่แตกสลายไปโดยไม่มีการบอกใบ้ริมุรุก็ชื่นชมนิสัยของเบนิมารุจริงๆต่างจากริมุรุขณะที่คร่ำครวญเมื่อมองเข้าไปใกล้เบนิมารุก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่เขาแข็งแกร่งขึ้นและเปลี่ยนไปดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ดีสำหรับโมเมจิและอัลบีทพวกเขาสามารถพัฒนาได้หลังจากที่ริมุรุได้ยินเรื่องนี้ดูเหมือนว่าเบนิมารุจะใช้เวลา2คืนติดต่อกันกับภรรยา2คนของเขา แล้วริมุรุก็คิดในใจว่าฉันควรจะพูดว่ามันเป็นงานหนักจริงๆหรือว่าฉันควรจะพูดว่า มันน่าอิจฉาจริงๆหลังจากที่ละทิ้งร่างเนื้อหนังแล้วเขาก็ได้รับมันอีกครั้งและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบ ชื่อของเผ่าพันธุ์ก็คือโอนิวิญญาณเพลิงซึ่งประเภทของวิญญาณปีศาจศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันกับเผ่ามังกร มันมีคุณสมบัติทั้งศักดิ์สิทธิ์และเวทมนต์และยังคงสามารถเรียกได้ว่าเป็นวิญญาณของอสูรระดับสูงวิญญาณปีศาจศักดิ์สิทธิ์ขั้นต่ำกว่าเมื่อเทียบเท่ากับตระกูลมังกรและมีคุณสมบัติเหมือนกับตระกูลมังกรแต่สูงกว่าไฟคุณลักษณะกล่าวคือ กฎที่ประกอบขึ้นเป็นส่วนหลักการของโลกนี้ล้วนประกอบด้วย8คุณสมบัติทางธรรมชาตินั่นเองดินน้ำลมไฟลมและอากาศเรียกว่าคุณสมบัติหลัก5ประการดิน ดินไม่แข็งแกร่งเท่ากับไฟ ไฟไม่แข็งแกร่งเท่ากับน้ำ น้ำไม่แข็งแกร่งเท่ากับลม ลมไม่แข็งแกร่งเท่ากับอากาศ และอากาศก็ไม่แข็งแกร่งเท่ากับดิน โลกถูกไฟเผาผลาญและไฟก็ถูกกำจัดโดยน้ำ น้ำก็ซึ่งหายไปโดยลม ซึ่งลมก็ถูกแยกโดยอากาศ และอากาศก็สามารถพึ่งพาโลกได้ เพียงเพราะว่าเป็นตัวบ่งชี้เท่านั้น คุณลักษณะทั้งห้าก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่เกิดร่วมกันในบทบาทนี้ นอกจากคุณลักษณะทั้งห้านี้แล้ว ยังมีคุณลักษณะที่ตรงกันข้ามกันอยู่2ประการได้แก่ แสงสว่างและความมืด และคุณลักษณะที่ไม่จำกัดเวลาซึ่งอยู่ด้านบนสุดของคุณลักษณะทั้งหมด วิญญาณในรูปแบบของยักษ์ เช่นเดียวกันกับอิบลิสถูกมัดเอาไว้โดยทางกฎทางกายภาพดังกล่าว ควรจะกล่าวว่ากฎของโลกนี้ปรากฏอยู่ในการดำรงอยู่ของเหล่าเอลฟ์ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีคุณสมบัติทั้ง8ประการแสงสว่าง มีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นสำหรับความมืด โดยที่แสงส่งเทวทูตสวรรค์และความมืดก็ได้ส่งปีศาจถ้าหากสืบหาที่มาของเผ่าสัตว์ประหลาดทูตสวรรค์ที่พวกริมุรุสามารถระบุได้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าการเรียกพวกมันเป็นเอลฟ์ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แค่ถามดิอาโบแล้วเขาก็ควรจะบอกริมุรุในรายละเอียด แม้จะรู้ว่ามันไม่มีความหมายและไม่น่าสนใจ แต่สำหรับริมุรุสิ่งสำคัญก็คือต้องสังเกตว่าสูงกว่าวิญญาณคือพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีทั้ง8ประการเช่นกัน วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดก็คือเผ่ามังกร และปัจจุบันก็สามารถระบุเผ่าพันธุ์มังกรได้เพียงแค่4เผ่าพันธุ์ ในความคิดของริมุรุเวลดานาวามังกรดาราเป็นคุณลักษณะของอากาศและโลกที่อ้างอิงมาจากดวงดาว อาจมีคุณลักษณะมากกว่านี้ มังกรน้ำแข็งขาวเวลซาโดหรือเวลซาร์น่าจะเป็นน้ำแข็ง มังกรไม่เกียมเวลกิน ซึ่งก็คืออาจเป็นคุณลักษณะของไฟด้วย และโวเดล่าของพวกริมุรุซึ่งนอกจากน้ำและลมแล้ว ยังสามารถกำหนดอากาศได้ อย่ามองเขาเป็นแบบนั้น ค่อนข้างจะเป็นผู้ชายอย่างที่คาดไม่ถึง กล่าวโดยย่อไม่ผิดที่จะคิดว่าเมล็ดพันธุ์มังกรที่แท้จริง คือยอดสุดของดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และเบนิมารุก็พัฒนาไปเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับเผ่าพันธุ์มังกร เฟรมโอนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รูปแบบชีวิตทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ยังคงเป็นร่างกายที่มีผลกระทบต่อโลกแห่งวัตถุด้วย และอายุขัยของมันก็ไม่มีขอบเขตดังนั้น จึงไม่มากเกินไปที่จะเรียกเขาว่าโอนี้มันเป็นการวิวัฒนาการพิเศษ ปริมาณขององค์ประกอบเวทมนต์ที่สำคัญก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน จากที่ริมุรุสังเกตมามีแกนพลังเวทเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมถึงหลายเท่า และถึงแม้ว่าจะมีค่าสูงสุดแต่ก็ยังไม่ดีเท่ากับลูเมนัสแต่ก็ควรจะเป็นการจับคู่ที่ดีระหว่างพวกเขา หากพวกเขาต่อสู้กันในกรณีนั้น พวกริมุรุก็ควรจะได้เปรียบกว่าเลขหลักเดียวของจักรวรรดิ แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าใช่แล้วคนแรกคือเบนิมารุและคนที่สองก็คือรายต่อไป กาโดล่าก็ได้ตัดสินใจแล้วอีกที่เหลือ2คนชิออนและดีอาโบฉันก็กำลังจะไปด้วยเหมือนกัน กาโดล่าก็เป็นคนนำทางส่วนสถานที่อื่นๆแม้ว่าจะเป็นเลขานุการของริมูรุชิออนและดีอาโบจะปล่อยให้ลาฟาสจัดการเองสรุปแล้วคนที่จะไปจักรวรรดิมีริมูรุกาโดล่าเบนิมารุชิออนและดีอาโบแล้วกาโดล่าก็พูดว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะท่านริมูรุ แล้วชิออนก็พูดว่าตราบใดที่อยู่ใกล้ข้าก็ไม่เป็นอะไรชิออนก็พูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอชิออนก็กำลังจะพูดถึงเรื่องอะไรบางอย่างแม้ว่าถึงจะรู้สึกไม่สบายใจแต่ชิออนก็ไว้ใจได้ในฐานะผู้คุ้มกันในอดีตเธอเคยเอาชนะเลสเซน ซึ่งแข็งแกร่งกว่าตัวเองมากและเธอก็ไม่เคยขาดแคลนการฝึกฝนตัวเองชิออนในแง่ของการต่อสู้ระหว่างที่ริมูรุคิดอยู่นานเดียโบก็ได้พูดขึ้นมาว่าฮือฮือข้าก็ไม่รู้ว่ากีกำลังทำอะไรอยู่แต่การรบกวนท่านริมูรุนั้นช่างน่ารังเกียจเมื่อเราอยู่บนเรือลำเดียวกันปัญหาทั้งหมดก็จะหมดไปโดยข้าเดียโบยังคงมั่นใจมากอย่างไรก็ตามการใช้งานเดียโบนั้นริมูรุก็อุ่นใจมาก ทำได้ดีมากให้ฉันได้พึ่งพามันเป็นความคิดที่ดีที่สุดที่จะบอกว่าเขาเป็น10หัวกะทิที่มีไม่กี่คนแต่นั่นก็โล่งใจแล้วคนที่เหลือก็ต้องตามพวกเราไปที่จักรวรรดิขณะที่ริมูรุกำลังจะพูดก็มีคนแสดงความไม่พอใจก่อนเดี๋ยวก่อนท่านริมูรุถ้าต้องการมักคุเทศข้าคิดว่าน่าจะเหมาะกว่าที่จะทำเช่นนั้นได้โปรดให้ข้าไปกับท่าน คนคนนั้นก็คือเทสลาซาจากที่ริมูรุจำได้เทสลาซาดูเหมือนว่าจะมาจากฝั่งอิมพีเรียสและก็ควรคุ้นเคยกับภูมิศาสตร์ที่นั่นและเธอก็ยังเป็นจอมพลของทางการทูตและเจรจาเก่งและความสามารถในการต่อสู้ไร้ที่ติอาจจะเจ๋งกว่าริมูรุเลยด้วยซ้ำข้อดีของการรับกาโดล่าก็คือเขารู้จักกับยูกิดีกว่าที่เขาจะทำเมื่อคิดเกี่ยวกับมันแล้วมันก็ควรจะทำงานโดยไม่มีเขา กาโดล่านั้นแข็งแกร่งมากแต่ไม่เทียบเท่ากับเทสลาซ่ายิ่งกว่านั้นก็กลัวว่าจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะเสียเปรียบแต่ด้วยเหตุนี้ต่อให้มันมีอะไรเกิดขึ้นกับกาโดล่าผู้ริมูรุก็จะไม่รู้สึกแย่กับมันแล้วก็อีกครั้งหนึ่งมันก็น่าสมเพชเกินไปสำหรับเขาใช้คำแนะนำของเทสลาซ่าที่นี่แล้วต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่า งั้นแลกกาโดล่ากับเทสลาซ่ากันพอดีเช่นนั้นเทสลาซ่าก็พูดว่าขอบคุณค่ะเทสลาซ่ามีรอยยิ้มที่สวยงามบนใบหน้าของเธอไม่ริมูรุคิดว่ามันควรจะพูดว่าฉูดฉาดมากกว่า กาโดล่าก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหากับมันเช่นกันดังนั้นจึงถูกตัดสินแล้วแล้วต่อมาลาพาก็ได้พูดว่า ดูเหมือนว่าจะตัดสินใจแล้วงั้นพวกเราไปเตรียมตัวกันเถอะริมูรุก็คิดว่าไม่รู้ว่าต้องเตรียมการอะไรอีกแล้วก็เลยถามลาพาสไปแต่ปรากฏว่าลาพาสเขาดูราวกับว่าหางของเขาถูกเหยียบเมื่อวานนี้ลาพาสได้มาถึงเทมเพสและริมูรุก็ได้ต้อนรับเขาอย่างกับแขก และลาพาสก็พูดว่านี่คือน้ำพุร้อน ผู้ชายคนนี้เขากำลังเดินทางไประหว่างโรงอาหารกับน้ำพุร้อนเมื่อวานนี้และได้เพลิดเพลินกับสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการบำรุงรักษาของพวกริมุรุอย่างไม่มีใครเหมือนเสียงของโซเอะก็ดูเหมือนว่าจะโกรธมากไม่แปลกใจเลยที่เขาจะถูกมองในตอนนั้นลาพาสก็พูดว่าฮ่าฮ่าเปิดเผยมันไม่สวยเลยคุณโซเอะจะไม่เปิดเผยได้อย่างไรกล้ามากนะลาปาสคุณจ่ายแล้วใช่ไหมคุณเห็นไหมเราเป็นแขกรับเชิญเราจะทำงานต่อไปเพื่อขอบคุณดังนั้นโปรดให้เครดิตสำหรับสิ่งนี้ที่หน้าด้านพอฉันบอกว่าคุณ โซเอที่พยายามจะตอบว่าลาพาแต่ลาพาก็ว่าไม่ใช่ความผิดของประเทศหรอกหรือตอนนี้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทันสมัยที่สุดในโลกและเป็นสถานที่แห่งความสุขใครก็ตามที่มาที่นี่ก็ต้องพักผ่อนอย่างผ่อนคลายลาพาสเองก็เป็นผู้ที่สนับสนุนความดีของประเทศนี้อย่างเข้มแข็ง ไม่มีใครเกลียดการชมเชยแบบนั้นไม่ใช่คนเลวความประทับใจของริมุรุที่มีเกี่ยวกับลาพาสนั่นก็ได้เปลี่ยนไปเล็กน้อย ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นเบนิมารุก็ได้พูดว่าอย่าหลงกลท่านริมุรุ ไม่ต้องห่วงข้าจะติดตามท่านอย่างใกล้ชิดแม้ว่าท่านจะไม่สนใจก็ตาม พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็รู้สึกเครียดขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเบนิมารุ พอได้ยินเบนิมารุพูดเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าหยุดได้เขายังพูดไม่จบเลยลาพาก็ว่าไม่เป็นไรใช่ฉันรู้แล้วแล้วไว้พบกันใหม่เราไปกันเถอะหลังจากที่ลาพาสกล่าวอำลาก็ได้จากจากห้องประชุมไปอย่างมีความสุขหลังจากที่เห็นผู้ชายอิสระคนนี้จากไปพวกริมุรุก็ได้เปลี่ยนไปเป็นหัวข้อถัดไป แล้วก็ได้มีคนพูดว่า ไปฐานทัพของศัตรูด้วยทหารเพียงแค่5คนมันจะไม่อันตรายเกินไปหรือพวกเราทุกคนก็รู้สึกแบบเดียวกันหากมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านริมุรุไม่รู้ว่าการต่อสู้จะชนะได้แค่ไหนมันก็ไม่ง่าย แน่นอนฉันก็ยังเห็นด้วยว่าไม่มีประโยชน์ที่จะมีกองทัพอยู่ด้านบนสุดของการต่อสู้ แต่ในกรณีนี้จำเป็นต้องมีใครสักคนที่สามารถทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันในท่านริมุรุได้ โซเอกาบิลและฮาคุโร่ได้แสดงความคิดเห็นคัดค้านต่อแผนการนี้ในการตัดสินใจ แล้วต่อมาเขามีคนพูดว่าเช่นเดียวกันกับที่ฮาคุโร่พูดแม้ว่าจะเป็นฉันฉันก็คงจะรู้ว่าคือเป็นสองเท่าของท่านริมุรุในช่วงเวลาวิกฤตแล้วต่อมากอบตาก็ได้พูดว่าอ้าโล่เนื้อกอบตาก็พูดออกมาแค่นั้นพวกริมุรุก็สามารถจินตนาการถึงสิ่งที่เขาพยายามจะพูดได้ชนิดของสิ่งนี้อย่างจริงจังริมุรุก็หวังว่าจะไม่ฮาคุโร่อย่าสอนกอบตาแบบนั้นนะตัวริมุรุก็เข้าใจแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องสอนในความตระหนักถึงสถานการณ์ดังกล่าวและโปรดเข้าใจ และตัวริมุรุก็เข้าใจคำกล่าวอ้างของฮาคุโร่ด้วยเพียงแค่รับมันเอาไว้ในใจไม่ได้ แล้วริมุรุก็พูดออกมาว่าฉันดีใจที่ทุกคนเป็นห่วงฉันและฉันก็ให้ค่ากับทุกคนมากพอๆกันด้วยเหตุนี้ฉันจึงไม่ต้องการที่พัฒนาแผนการต่อสู้คือเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นและนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันทำงานกับทุกคนแบบนี้ หลังจากที่พูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าจริงสิดูเหมือนว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมาก อาจจะไม่ใช่คำพูดของฉันสำหรับมัน ในประเด็นนี้เบนิมารุกับพวกเขาก็น่าจะอยู่ข้างฮาคุโร่ถ้าสลับตำแหน่งกันบางทีตัวริมุรุเขาก็คิดว่าเขาจะอยู่ในอารมณ์เดียวกัน แต่อารมณ์ของทุกคนนั้นทำให้ริมุรุมีความสุขแต่ริมุรุก็ไม่อยากจะให้ใครต้องมาเสียสละจริงๆตัวริมุรุรู้ว่ามันไม่แน่นอนแต่ก็ขอจะจัดลำดับความสำคัญของความรู้สึกของเขาที่นี่ ไม่ว่าในกรณีใดแผนการทำสงครามแบบเสียสละไม่เป็นไร เมื่อพูดถึงสิ่งนี้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการทำสงครามกับจักรวรรดิเมื่อได้ยินที่ริมุรุพูดทุกคนก็ได้พยักหน้าไม่ว่าด้วยอารมณ์ไหนก็ควรจะสงบอารมณ์ได้จะทำแผนการดำเนินงานแล้วต่อมาโซเอก็ได้พูดว่าท่านริมุรุข้ามีแผน พอดีเช่นนั้นริมุรุก็ว่าอะไรนะโซเอแล้วเซก็ตอบว่าตอนนี้ร่างแยกโคลนของข้าได้แทรกซึมเข้าไปในจักรวรรดิแล้วแม้ว่าจะยังไม่ถึงตัวเมืองหลวงของจักรวรรดิเนื่องจากมีการแทรกแซงมากเกินไปตาข่ายการเฝ้าระวังก็หลวมมากกว่าแต่ก่อนข้าคิดว่าข้าสามารถนัดพบกับมันได้ที่ปลายทางของลาพาสผ่านการเคลื่อนย้ายผ่านเงาพอดีเช่นนั้นริมุรุก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าค่อนข้างมั่นใจโซเอก็เป็นสายลับที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในเวลาเช่นนี้ และความสามารถในการต่อสู้ของเขาก็ไร้ที่ติ ในการสำรวจอย่างใกล้ชิดดูเหมือนว่า โซเอจะวิวัฒนาการโดยไม่ต้องขยับเขยื้อนกล้ามเนื้อโดยไม่รู้ตัวโซเอก็ได้หยุดเป็นโอนิที่ปกติและได้พัฒนาไปเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่า Dark Spirit โอนิดูเหมือนว่าจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดจากการวิวัฒนาการของเบนิมารุและโซเอก็ได้รับพรโซเอได้รับการฝึกฝนเพื่อใช้เป็นเงาของเบนิมารุเมื่อตอนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านของโอเกอร์เบนิมารุเป็นโต๊ะส่วนโซเอก็เปรียบเสมือนเป็นเก้าอี้พวกเขาเป็นทั้งขึ้นและลงและเป็นเพื่อนรักที่สนิทสนมกันมากที่เท่าเทียมกัน อย่างที่บอกไปมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นคู่ของสิ่งมีชีวิตที่เข้าขากันกับเบนิมารุ เป็นเพราะทั้งสองคนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ดังนั้นโซเอจึงได้รับอิทธิพลอย่างมากจากการปลุกพลังของเบนิมารุสันนิษฐานว่าโซเอเองก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับว่าผู้ใต้บังคับบัญชาการของเบนิมารุไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่ทั้งสองคนจะเข้ากันได้โซเอก็เป็นโอนิจิตวิญญาณมืดก็เป็นจิตวิญญาณของอสูรแห่งความมืด และเช่นเดียวกันกับเบนิมารุก็คือสิ่งมีชีวิตเส้นทางแบบจิตวิญญาณที่มีร่างกายมันก็อาจจะถูกมองว่าเป็นลูกครึ่งของเบนิมารุเขาไม่เก่งเท่ากับเบนิมารุแต่เขาก็มีเวทมนต์ในระดับปานกลางแม้ว่าเขาจะด้อยกว่าเบนิมารุมากแต่ก็เขาก็มากกว่าสภาพของเคแมนที่ตื่นขึ้นมาโซเอในปัจจุบันอาจจะมีข้อได้เปรียบเล็กน้อยเมื่อต่อสู้กับอดีตจอมมารเช่นคาริออนหรือเฟ เป็นเพราะการเสริมพลังนี้ทำให้เขาสามารถแทรกซึมตาข่ายการเฝ้าระวังของจักรวรรดิได้หรือไม่จริงไม่จริงมันก็ไม่สำคัญแต่มันค่อนข้างน่าเชื่อถือที่ทำโดยโซเอริมุรุก็ไม่มีปัญหากับสิ่งนั้นแต่มันมีปัญหากับคนคุ้มกันมาซาโยคิจะทำอย่างไร ริมูรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดออกมาว่าน่าเชื่อถือมากแต่ว่ามาซายุคิล่ะ พอได้ยินริมูรุถามเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่าใช้ร่างโคลนของข้าคอยติดตามดูต่อไป และแม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นข้าก็คิดว่ามันคงจะเพียงพอแล้วโซเอก็ได้ตอบออกมาอย่างมั่นใจและดีอาโบก็ได้สอดส่องดูข้อเสนอนั้นและเขาก็ได้พูดออกมาว่า ในกรณีนั้นทำไมคุณไม่ให้เวนอมเขาร่วมกับปาร์ตี้ของมาซายุคิในความคิดเห็นที่ต่ำต้อยของข้าตราบใดที่เด็กเหลือขอคนนั้นถูกเก็บเป็นความลับเวนอมก็สามารถทำหน้าที่คุ้มกันและเฝ้าระวังได้มันจะลดภาระของทั้งคู่ลงเกี่ยวกับท่านโซเอและใช้เป็นกรมประกันภัยพอได้ยินข้อเสนอของดีอาโบริมุรุก็คิดในใจว่า เป็นข้อเสนอที่ดีลักษณะของเวนอมนั้นไม่ต่างจากปีศาจทั่วไปทำสิ่งต่างๆด้วยสามัญสำนึกและค่อนข้างจะแข็งแกร่งเช่นเดียวกันและให้ความรู้สึกเหมือนกับมาซาโยคิและกับริมุรุก็สามารถพูดคุยกันได้ดังนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็อาจจะเข้ากันได้ดูเหมือนว่ามันจะสนุกถ้ามอบสิ่งนั้นให้กับเขา ริมูรุที่เห็นด้วยกับข้อเสนอของเดียโบก็ได้พูดออกมาว่าในกรณีนี้จะให้ใครที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของนายพอได้ยินเช่นนั้นเดียโบก็พูดว่าฮือฮือไม่มีปัญหาเนื่องจากก็ยังมีสาวๆเททาราซ่าอยู่งานของข้าจะไม่ได้รับผลกระทบนั่นอาจจะไม่มีปัญหาพอได้ยินเช่นนั้นริมูรุก็ได้ไปถามโซเอต่อว่าโซเอคิดว่ามันโอเคไหม พอได้ยินเช่นนั้นโซเอก็อธิบายว่าการเฝ้าระวังจากด้านในจะแข็งแกร่งมากเชื่อถือได้มากกว่าการดูแลจากในเงามืดถ้าข้าสามารถจัดการนี้ได้ข้าก็จะสามารถประหยัดพลังงานที่แบ่งระหว่างคนได้ หลังจากที่โซเอพูดมาเช่นนั้นก็เป็นที่ตกลงแล้วแล้วริมุรุก็ได้พูดว่าฉันจะปล่อยให้นายทำตามนโยบายนี้ พอได้ยินเช่นนั้นเซ่ก็ตอบว่ารับทราบครับ ด้วยเหตุนี้เวนอมจึงถูกส่งไปเป็นผู้คุ้มกันของมาซาโยคิและเข้าพบปะกับโซเอ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการคุ้มกันมาซาโยคิ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับตัวผมเองก็เข้าใจยากเหมือนกันครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ